คณะครูผู้ปกครองและนักเรียนกว่า 60 คน จากโรงเรียนประถมศึกษา Beneden-Leeuwen ได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนา และการฝึกสมาธิณวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ โดยพระอาจารย์ซันเดอร์ เขมธมฺโม ได้กล่าวปฐมนิเทศ และเล่าถึงประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การประสูติ ตรัสรู้ เผยแผ่ธรรม และการปรินิพพาน นอกจากนี้ค่ะ พระอาจารย์ยังได้อธิบายถึงประวัติวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์โดยสังเขป และประวัติหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก่อนที่พระอาจารย์ได้เทศนาเรื่องการทำสมาธิที่มีผลต่อชีวิตประจำวัน ทางยังได้นำนั่งสมาธิร่วมกัน โดยเด็กๆนักเรียนค่ะมีความสนใจในการทำสมาธิ และได้สอบถามถึงการทำสมาธิจากพระอาจารย์ ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เมตตาตอบปัญหาข้อซักถามต่างๆ เพื่อให้เด็กๆได้เข้าใจในทางที่ถูกต้องเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ โดยเด็กๆค่ะพร้อมด้วยคณะครูและผู้ปกครอง ต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมาก ทั้งมีความตั้งใจจะมาร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์อีกในโอกาสต่อไปค่ะ